สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่น dungeon รายวันระดับโหดในวันจันทร์นะครับผมซึ่งของรางวัลที่ได้นั้นก็มีโอกาสได้ธาตุดิน สี่ถึงห้า ดาวนั่นเองครับอ่ะ มาดูศัตรูกันครับนี่หลีจิ้งนะครับผมหลีจิ้งยูชินเสี่ยวเฮเลเนียแล้วก็เจ็คครับสังเกตได้ว่าเป็นธาตุดินถึงสามตัวโอ้ยเป็นดันธาตุดินโดยแท้จริงเลยนะแล้วก็มี skill เพิ่ม cooldown ถึงสามตัวด้วยกันนะครับผมก็คือยูชินเสี่ยวกับเจ็คนะโอ้โหมันเพิ่ม cooldown แบบนี้ครับเสียเวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะมันใช้เพิ่ม cooldown ใช่ไหมผมก็ใช้บ้างนี่ครับหนามยอกเอาหนามบ่งเลยนี่ครับตัวที่ผมเลือกใช้ครับยูชินกับเสี่ยวแน่นอนแล้วก็ เอาหลีจิ้งมาด้วยครับเพราะว่าถ้ามันออกตีปกติเนี่ยครับจะช่วยลด cooldown เราทีละสิบวินาทีครับทำให้เราออก skill เพิ่ม cooldown ได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวทำ damage นะก็จะเป็นน้องรินนะครับตัวทำ damage หลักเลยอยู่หลังเลยนะแล้วก็เอาปาสคาวมาด้วยครับมี skill เร่ง turn สามเป้าแล้วก็สามารถ buff ทำให้ศัตรูโดนแรงขึ้นนั่นเองโอเคนะครับผมว่าอ่าใช้ทีมนี้น่าจะโอเคเกือบที่สุดแล้วมั้งเพราะว่ามันมีทั้งเพิ่ม cooldown แล้วก็ลด cooldown แล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้นจากปาสคาวแถมมีรินทำ damage หลักนะครับผมอ่ะ skill passive ที่ใช้นะครับผมจะลองใช้แบบนี้แล้วกันเลเวลสามสิบครับเลือกอันล่างไปเลยครับ speed เรามากกว่าแน่นอน แล้วก็หน้าสองตามนี้เลยหน้าสามก็ตามนี้นะครับอ่ะโอเคลุยกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา wave แรกครับเจอแค่สามตัวเท่านั้นนะครับผมก็ เพิ่ม cooldown มันไปครับ เพิ่มมันไปก่อนเลยครับ skill ถัดไปก็เพิ่มเหมือนกันนะเน้นชัวร์นะครับ ไม่ให้มันออก skill นั่นเอง จากนั้นนะครับผมคิดว่าควรจะ buff ปาสคาวไปเลยนะครับผม ทำให้ศัตรูโดนแรงขึ้นแน่นอนลดเกราะมันกับเพิ่มค่าความเสียหายอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในท่านี้ครับกันห้าเป้าด้วย อย่างแจ่มนะครับผมอ่ะจัดเต็มเลย เรียบร้อยนะครับตายหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่มีใครตายสักตัวครับอึดมากๆครับ สุดๆนะครับผม โอเคเหลือตัวเดียวแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่ะเพิ่มไปอีกนะครับผม <laughs> เพิ่มไปอีกครับ แบบนี้ก็เรื่อยๆครับเหลือตัวเดียวสบายแล้วครับผมเลี้ยง cooldown ไปครับตอนนี้ cooldown กำลังวนครบแล้วโอเคครบแล้วนะ ผมจะเน้นการเพิ่ม cooldown ในการเปิด wave นะครับผม เข้า wave สองเมื่อไหร่ก็เพิ่ม cooldown หมู่ไปครับประมาณนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม เพิ่มไปเลยนะครับแต่ว่าในรอบนี้เขาจะใช้ skill ก่อนเรานะครับผม อ้าว เฮเลเนีย buff ตัวเองนะครับผมยุยุนะครับไม่เป็นไร เพิ่มเหมือนเดิมไปก่อนอ่ะ step เดิมไหมครับผม แล้วก็ buff ปาสคาวต่อเลย เหมือนเดิมครับเห็นไหมครับเหมือนเดิม จากนั้นนะครับผมคิดว่าควรจะใช้ skill สามเป้าของปาสคาวเนื่องจากว่ามันทะลุ buff แถมเร่ง turn นะครับผมเนื่องจากว่ายูชินมันมี buff อมตะอยู่ครับถ้าใช้ skill รินตอนนี้นะยูชินไม่สีเลียนนะครับ เร่งไปก่อนนะครับผมดีมากครับโดนด้วยครับยอดเยี่ยมนะครับผม อ่ะขอกำจัดไอ้นี่ก่อนครับเฮเลเนียครับโดนไหม โอเคเกราะหายไปแล้วครับผม เอาเจ๊กเต้นใหญ่เลยครับ <laughs> ช่างมัน มันกันหนึ่งครั้งนี่ว่าไม่เป็นไรครับ โดน damage hit เดียวนะครับผม ไม่ไปกลัว นี่มี buff ปาสคาวครับกันห้าเป้านั่นเองครับไม่เสียเลือดนะครับผม ทีเด็ดมาก นี่ครับเพิ่ม cooldown ต่อไปครับผม จากนั้นก็ step เดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับเรื่อยๆนะครับ โอ้ยง่ายกันหมดแล้วเหลือตัวเดียวอีกแล้วครับตัวนี้อึดที่สุดแล้วครับผม ไม่มีใครอึดกว่าแม่นางแล้วครับ ตีปกติไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ cooldown ยังไม่พร้อมใช้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับสามสิบกว่าวิเนี่ย ดีมากยูชินออกตีครับ cooldown ลดสิบวินะครับผม ตุบโอ้ยไม่ตายอีกครับ นี่แน่โอเคนะครับ wave ที่สามครับผม wave ที่สามก็จะเจอศัตรูห้าตัวนะครับ นั่นเต้นอีกแล้วครับ เต้นไปเต้นไปไม่กลัวนี่เพิ่มเหมือนเดิม แต่รอบนี้ครับมีเสี่ยวมาอีกตัวนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ skill สามเป้าของปาร์คคาวเนี่ยมันจะโดนเสี่ยวกับยูชินพร้อมกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน ก็ขอให้โดนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าใช้ skill ลินทันทีนะเสี่ยวกับยูชินนะครับไม่เสียเล่นแน่นอน ต้องเร่ง turn ไปก่อนแบบนี้นะครับผมขอให้โดน ดีมากแหมโดนจริงๆด้วยครับยอดเยี่ยม การันตี critical ไปก่อนครับท่านี้สี่เป้านะครับผม สี่จิ้งรอดนะครับไม่โดน ต่อทันไหม ไม่ทันไม่เป็นไรอ่ะเร่ง turn ไปไปก่อนครับผม เฮ้ย มันจะใช้ skill เร่งเอ้ย เพิ่ม cooldown หรือเปล่า โอเค รอดนะครับ สูตรอีกแล้วนะครับ สบายมาก เพิ่ม cooldown ต่อไปครับผม นี่แน่ ชมน้ำหน้า ฮ่าฮ่า เพิ่มอีกครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีครับ นานมากครับ dungeon นี้ครับผม ก็คือว่าถ้าเราโดนเพิ่ม cooldown นะ ก็นานกว่านี้อีกนะ <laughs> บอกเลยนะครับ สามเป้าพอดี ตูม อ่า สะใจมาก เจ๊กง่ายเลยครับผม เอาแล้วครับ หลีจิ้งเขาออก skill แล้ว โดนใครว่า โอ้ย โดนยูชินนะครับ ไม่เป็นไร หลีจิ้งหลับไปซะ เหลือเฮเลเดียนตัวเดียวครับ อ่ะ สบายแล้วครับ ปึ๊บ อ่า เพิ่ม cooldown ไป ห้าสิบ วินะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการผ่าน dungeon นี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ พยายามเพิ่ม cooldown แบบว่าเปิดเว็บมาเพิ่ม cooldown ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ buff ปาร์คคาวนี่ก็ดีมากเลยครับ ทำให้โดนแรงขึ้นแถมแบบว่าเรากันห้าเป้าด้วยนะ ก็คือเฮเลเนียครับ skill หมู่ห้าเป้าครับ มี buff ปาร์คคาวเราไม่เสียเลือดนั่นเองครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับกำจัดศัตรูหมดแล้วเนี่ย จะเหลือเฮเลเนียเป็นตัวสุดท้ายทุกครั้งครับว่ามันอึดที่สุดนั่นเอง โอเค มาลุ้นกันว่าจะได้ธาตุห้าดาวหรือเปล่านะครับผม อ้าวแล้วทำไมหมุนนานอย่างวะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าเน็ตมีปัญหานิดนึงไง อยู่ๆมันก็ช้านะครับผม ว้า <laughs> สี่ดาวอีกแล้วเลยวันนี้แหมสี่ดาวทุกวันเลยครับผม โอเคไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ กดรับไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ dungeon ในวันนี้ครับ สิ่งที่น่ารำคาญก็คือการเพิ่ม cooldown ของศัตรูนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็ค่อนข้างโชคดีครับที่ศัตรูนะครับไม่ได้ใช้ skill เพิ่ม cooldown กับผมเลยทำให้จบได้ค่อนข้างเร็วกว่าปกตินิดนึงมั้ง ถ้าเทียบกับการโดน skill เพิ่ม cooldown นะ โอ้โห จบช้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ เอ้ย โทษทีครับ กดผิดนะครับผม จะให้ดูอีกรอบแล้วกันครับ เหตุผลที่ใช้หลี่จิ้งมาก็เพื่อลด cooldown ให้ทีมอย่างละ สิบ วินาทีครับ ก็คือการออกตีนะครับผม ลดทีละสิบทำให้เรามีโอกาสได้ใช้ skill เพิ่ม cooldown แบบว่าเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ใช้เซียวกับยูชินเพิ่ม cooldown ไป แล้วก็บาสคาวเนี่ย skill กันห้าเป้ากับเร่ง turn ได้ด้วยอ่าแถมทำให้ศัตรูโดนแรงขึ้น แล้วก็ปิดชีพด้วย skill ของรินนะครับ สี่เป้ากับห้าเป้าครับ กินวงกว้างแน่นอน โอเคครับ ทำให้ศัตรูอ่าตายอย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว โอเค งั้นคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมอย่างดีมากครับในการทำคลิปเซเว่นไนท์นั่นเอง โอเค ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เหมือนเดิมครับเห็นไหมครับเหมือนเดิม จากนั้นนะครับผมคิดว่าควรจะใช้ skill สามเป้าของพาสคาวเนื่องจากว่ามันทะลุ buff แถมเร่ง turn นะครับผมเนื่องจากว่ายูชินมันมี buff อมตะอยู่ครับถ้าใช้ skill รินตอนนี้นะยูชินไม่สีเลียนนะครับ เร่งไปก่อนนะครับผม